เจริญพรท่านผู้มีบุญทั้งหลาย บอกเรามีบุญนะได้มาเจอกัน ก็มีบุญก็ทำอย่างนี้แหละมา ทำใจให้ผ่องใส การทำให้ใจใสนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของมนุษย์นะ เป็นกิจสูงสุดในพุทธศาสนาทีเดียว เราทุกคนในห้องนี้อยากจะได้ความสำเร็จกันทุกคนอยากได้มากๆแต่มนุษย์ไม่รู้ว่าจริงๆมันมาตอนไหน ถ้าไม่มีสัจธรรมะจะไม่เข้าใจเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเจนว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว จิตจะนำความสำเร็จมาให้ คือความสำเร็จนี่แปรผันตามการฝึกใจ ใครฝึกใจดีเยี่ยมเนี่ยความสำเร็จจะ อัศจรรย์ทีเดียว เสียดายมนุษย์วันนี้ไม่ได้ฝึกใจกัน เขาทอดทิ้งสิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จของมนุษย์ก็คือใจ เขาทุ่มทุกอย่างนะให้เวลาก็ทุ่มสิ่งทุกอย่างแต่ว่าไม่ให้กับใจ เพราะฉะนั้นเองไม่สามารถจึงดึงดูดความสำเร็จเลย ชีวิตยิ่งอยู่ก็ยิ่งล้มเหลว เพราะใจไม่ได้ฝึกฝน ใจนี่มีตัว กายก็มีใจก็มี นั่นแหละกายเราก็รู้จัก ทั้งเนื้อทั้งตัวเรานี่แหละอวัยวะภายในภายนอกประชุมกันเป็นกาย ภาษาพระก็คือประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ผสมกันถูกส่วนนี่แหละ ในกายก็มีใจ และใจสำคัญมาก เป็นเจ้านายของกายอีกทีนึง เป็นผู้สั่งการทุกอย่าง ใจนี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเป็นลักษณะเป็นดวง เห็นได้ยาก นั่นแหละ จึงไม่ค่อยมีคนเห็นไงแต่ชอบเรียกร้อง เธอเห็นใจฉันบ้างสิเคยเรียกร้องไหม ถามเจ้าของดวงใจว่าเคยเห็นไหมนะ ยังไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเรียกร้องคนอื่นหรอก แต่ถ้าเห็นใจตัวเองโอ้โหสวย และมีความสุขด้วยใจเนี่ยเป็นดวงกลมๆก็โบราณใช้คำถูกก็เรียกว่าดวงใจ ไม่เหมือนวาเลนไทน์นะที่ก็แจกดอกกุหลาบกันเนี่ยไอ้หัวใจนั่น ไอ้นั่นแหว่งนะของจริงมันกลมนะ ไอ้นั่นมันยังแหว่งอยู่เลย นั่นให้แบบแหว่งแหว่งนั่นแหละ จริงๆมาจากไหนก็มาจากกล้ามเนื้อหัวใจไงมาจาก heart เอาไว้สูบฉีดโลหิตอันนี้เป็นกายไม่ใช่ใจ แต่ก็ฝรั่งให้ความสำคัญไงว่าหัวใจมันสำคัญที่สุดก็เทียบเท่าว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดแต่จริงๆก็ยังไม่ใช่ใจ ใจมันเป็นดวง เห็นได้ยากจึงไม่ค่อยมีคนเห็นเนี่ยยกเว้นทำสมาธิ ถูกส่วนจะเห็นใจตัวเองเป็นดวงกลมใสๆและใจเนี่ยมันชอบท่องเที่ยวอะ ปกติมันชอบท่องเที่ยว ไปในด้วยความคิด ไปไกลมากเร็วมากว่องไว ไม่ชอบอยู่กับที่ เนี่ย ปัจจุบันนี้สิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาลก็คือแสง แสงเดินทางเร็วมากนะวินาทีเดียวได้ระยะทางถึง 300,000 กิโลเมตรแสงนะ เดินทางจากพระอาทิตย์ไปสู่โลกก็8 นาทีเสร็จ แต่เชื่อไหมว่าใจเราเร็วกว่าแสง ไม่เชื่อทุกคนลองนึกถึงพระอาทิตย์ถึงยัง เห็นไหมแสงยัง8 นาทีเรานี่วินาทีเดียวไปแล้ว เราย้ายไปดวงจันทร์เดี๋ยวก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆใจเร็วกว่าแสงนี่ขณะนี้เขาจะเปลี่ยนพลังงานแสงนี่เป็นพลังงานมหาศาลเลย EMC Square เนี่ยมันผลิตเปลือเรามาดูได้รู้สูตรนี่ ถ้าเกิดเรารู้พลังใจนะคนสามารถเป็นพลังใจได้เนี่ยจะทำอะไรสำเร็จทุกอย่างเลย ถ้ากำลังใจมันพอนะแต่คนสมัยนี้ไม่รู้ว่าทำยังไงให้ใจมีกำลัง ถ้าเรารู้นะโหกำลังใจมันมีพลังมหาศาลกว่าแสง คนสมัยนี้ขาดกำลังใจ เป็นโรคขาดกำลังใจรุนแรงตอนนี้ยิ่งสังคมกำลัง อะไรชลมุนอยู่นี่นะคนสมัยนี้เป็นโรคขาดกำลังใจ ไอ้การที่เราเครียดเซ็งซึมเศร้านี่ท้อแท้เบื่อหน่ายแสดงว่าใจไม่มีกำลัง กำลังใจพอมันตกเสร็จแล้วนี่กำลังอื่นไม่มีประโยชน์ กำลังใจเป็นกำลังสิ่งความสำคัญต่อความสำเร็จของมนุษย์ทุกเรื่องเลย แต่เมื่อไม่มีกำลังใจแล้วนี่กำลังกายก็ไม่ได้ประโยชน์กำลังความรู้ก็ไม่มีประโยชน์ นั่นแหละเวลาเราเซ็งซึมเศร้าๆนี่สิ่งนี้ไม่ได้ใช้ บางคนแข็งแรงนะแต่พอมันเซ็งไปไงนอน อย่างนี้ไง แข็งแรง มีความรู้ก็ไม่ได้ใช้หรอกเซ็ง อุตส่าห์เรียนจบด็อกเตอร์เหรียญทองจริงๆเวลาเศร้าไม่ต้องมาใช้เลย บางคนมีปัญหาชีวิตโทรไปกินเหล้านี่เรียนฟรีไปจบด็อกเตอร์30 ปีไม่เห็นได้ใช้เลย เห็นไหมแสดงว่าเรียนฟรีเวลาเราขาดกำลังใจกำลังอื่นไม่มีประโยชน์นะ เวลาเซ็งซึมเศร้านี่น่ากลัวมาก คนเราพอเซ็งซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นเวลาที่ทำร้ายตัวเอง พระเจ้าเลยเป็นอะไรที่น่ากลัวถ้าใจมนุษย์เศร้าหมอง จริงๆบทฝึกพระเจ้าเนี่ยธรรมะ 84,000 ข้อมุ่งฝึกอย่างเดียวคือใจใสขึ้น ฝึกข้อไหนก็ได้ใจมันจะใสขึ้น ใจใสจะมีฤทธิ์ มันจะมีฤทธิ์เหมือนพระอาทิตย์ แต่เราฝึกให้ใจเราใสสว่างได้นะเหมือนพระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์ก็มีฤทธิ์อยู่สองอย่าง หนึ่งให้พลัง สองให้แสงสว่าง พลังนี่เราก็พอจะเข้าใจ และพระอาทิตย์เป็นพลังสำคัญมาก ถ้าไม่มีแสงแดดนี่พืชมันสังเคราะห์อาหารไม่ได้ ตายหมดโลกเลยลองมืดพระอาทิตย์ดับสักเดือนหนึ่งสิต้นไม้เฉาตายหมด ให้พลังไม่พอให้ความสว่าง ความสว่างดียังไง มันทำให้ตรงความเป็นจริง ตอนนี้เราดูดอกไม้เนี่ยประมาณบ่ายสอง ดอกกอดอกไม้มีทั้งสีเขียวสีแดงสีเหลืองเห็นหลากสีทีเดียว เห็นตรงเพราะเห็นในที่แจ้ง เรามาดูใหม่สิคืนนี้นัดดูดอกไม้เที่ยงคืน ปิดไฟมืดๆบอกสีอะไรสีมืด ตาเราก็มีนะแต่มองไม่เห็นเพราะแสงมันไม่มี เหมือนใจบางคนมันมืดเนี่ยใจไม่มีแสงเนี่ยถ้าฝึกสมาธิใจจะมีแสง พอมืดเนี่ยมันตัดสินใจผิดพลาด เวลามืดเนี่ยมันเนี่ยน่ากลัวนะ ใจขุ่นมัวใจมืดนี่น่ากลัวสั่งผิดหมดยิ่งใส่ยิ่งทำร้ายตัวเอง อย่างนี้ไง เหมือนเวลาคนที่เขา ฆ่าตัวตายเนี่ยใจมามืดมันเศร้า นั่นแหละ ไม่ได้ขาดกำลังอื่นนะขาดกำลังใจความรู้มีความเท่มีความรอยมีความสวยมีแต่ไม่อยากอยู่ สมัยนี้คิดสั้นมากบางคนสอบเป็นท่าไม่ได้โดดตึกตายเด็กกระโดดตึกผูกคอตายก็มีเด็กสมัยนี้ มีกรรมเยอะฆ่าตัวตายในพวกนี้คิดสั้น เป็นการกระทำที่โง่ที่สุดนะต้องบอกไว้ก่อน มันเป็นนักธุรกิจก็เจ้าสัวยิงตัวตายพวกนี้หารู้ไหมว่านึกว่าจะพ้นกรรม คนฆ่าตัวตายนี่ ไปนรกเลยนะ ไม่ใช่ว่าพ้นกรรม ไปเลย มันมีผูกขุมเฉพาะเลยถ้าเราชอบตายด้วยการผูกคอก็จะมีขุมผูกคอต่อ เส้นใหญ่กว่าเดิมให้ผูก ถ้าตายไปล้านล้านครั้งทรมานกับโลกมนุษย์ ถ้าใช้ปืนยิงก็มีให้ยิงต่อ นั่นแหละ กินยาก็มีทรมานตายละล้านล้านครั้งนั่นแหละ แล้วถ้าพ้นจากมนุษย์แล้วนี่กรรมหนักเพราะว่าผังนี่จะติดตัวไปเลย สมมติเราฆ่าตัวตายตอน30พอกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่พ้นจากนรกแล้วเนี่ย30จะฆ่าตัวตายอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าชาติใดมาได้มาฟังธรรมพระเจ้าปฏิบัติธรรมเห็นธรรมและจึงจะเป็นโมฆะกรรม กรรมหนักมากกรรมฆ่าตัวตายนี่หนักกว่าฆ่าคนอื่นอีก เพราะฉะนั้นเองชีวิตเราจะบีบคั้นยังไงตามนั้นให้กัดฟันอยู่ไว้ก่อนนะตอนหนุ่มสาวนี่นะแก่แล้วให้กัดเหงือกต่อไป พอฟันหมดไปแล้ว นั่นแหละ แล้วถ้าเกิดเจอญาติเจอเพื่อนนะห้ามไม่ฟังนะยังไงก็จะฆ่าตัวตายบอกเข้าเลยได้ แต่เธอห้ามใช้อุปกรณ์ ถ้าเธออยากตายห้ามคนอื่นเดือดร้อนเพราะเธอ ทำไงคือห้ามผูกเชือกห้ามยิงตัวตายไปจริงบ้านไหนตึกไหนก็ขายไม่ออกแล้วทำยังไงอ่ะฉันอยากตายให้นั่งใช้วิธีเดียวคือนั่งสมาธิตาย ให้มันนั่งแบบนี้อยากตายจะนั่งไปเลยจนกว่าจะตาย เชื่อไหมสักพักนึงนะมันไปนอนก่อนเราอีก คือไม่ได้กลัวตายกลัวเมื่อย โอ้กว่าจะตายนี่มันเมื่อยจริงๆเลย ฝืนอย่างนี้นะเราขอไปนอนก่อนเอาแรงแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาตายใหม่ หนักเข้าหนักเข้าเลยเลิกตายเลย จริงๆนะเจอใครนะคิดสั้นบอกเข้าได้นะไม่ห้ามแล้วมานั่งเลยนั่งตาย ท่านี้สวย ตายสวยเลยนะ ตายตอนนี้เป็นเทวดาด้วยนี่ตายสวย เพราะนั้นอย่าไปใช้ปืนใช้ยาแพงกว่าจะซื้อก็ซื้อลำบากนะ เพราะนั้นหวาดเสียวด้วยใช่ไหมกว่าจะเอาปืนจ่อยิงนี่มันหวาดเสียวเพราะนั้นเองเนี่ยนั่งท่านเนี่ยโหท่านี้สวยยิ้มด้วยนะตายเลยเงี้ย ไม่ตายสักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเตือนเอาไว้ก่อน ขู่เขาเลยนะแล้วมันจริงบอกถ้าเธอเข้าไปนรกนะ ไม่ได้พ้นกรรมไม่ใช่กรรมหนัก เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนสมัยนี้เขาคิดสั้นไอ้ที่ฆ่าตัวตายว่าใจมันไม่มีกำลัง เนี่ย คนเรามีกำลังกายกำลังใจกำลังกายเนี่ยนะ มันก็มีสูตรออกแรงก็ได้แรง นะต้องออกแรงทุกวัน ออกบ่อยๆเนี่ยแหละแข็งแรง มันมีคนก็ไปดูรายการพิเศษ แล้วก็คนที่มีความสามารถมาโชว์กัน มีวันหนึ่งก็เอาคนที่เขาอุ้มควายได้ตัวใหญ่มาก ไอ้คนดูก็สงสัยทำไมอุ้มได้ ไปถามสิ เขาก็บอกว่าเหม็นยากเลยผมก็ซื้อมาซ้อมตั้งแต่มาเด็กๆแล้วซื้อลูกควายมาอุ้ม นะ ก็อุ้มได้อย่างเงี้ยเหมือนห้องนี้จะเลียนแบบก็ได้ผ่านลำปางนี่เขามีศูนย์ช้างให้ซื้อลูกช้างกลับไปคนละตัว ก่อนไปทำงานนี่นะก็ซ้อมอุ้มรอบหนึ่งก่อนผ่านไป2 ปีนะโหอุ้มช้างตัวเบ้อเร่อเลย เราอุ้มจนคุ้นไงใช่ไหมอุ้มมันทุกวันไงอุ้มไปเรื่อยๆแรงเนี่ยมันออกแรงเนี่ยจะได้แรงนะบางคนเข้าใจผิดโอ้ชีวิตโหดเหลือเกินเราขอเข้าคอร์สนอน3 วัน 3 คืนก่อน นะไปตีตั๋วเข้ารีสอร์ทเลยคือไม่ใช้กายเลยนะนอนอย่างเดียวกินข้าวเช้านอนถึงเพล กินเพลก็นอนถึงเย็นกินเย็นก็นอนถึงเช้าเลยนะไม่กระดิกตัวเลยพยายามไม่กระดิกนะ คือใช้มันมามากแล้วไงเราพยายามไม่ใช้มันสิ สงสารกายไงนอนเฉยตื่นมาครบ3 วันหมดแรง โอ้มันเราหายไปไหนก็ไม่รู้ไอ้ก่อนเข้าคอร์สเนี่ยยังมีแรงนะพอจบคอร์สแรงหายเลยหมดเลยเนี่ยไง ก็แรงมันต้องออกแรงจะได้แรงสิไปใช้ผิดสูตรมันไม่เหมือนเงินในแบงก์เนี่ยออมตังค์ไม่เหลือนะออมแรงไม่เหลือ เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าในบ้านบางทีท่านมีแรงนะให้ท่านทำเถอะบางคนห่วงพ่อห่วงแม่ไงพ่ออันนี้ไม่ต้องทำอันนี้ก็ไม่ต้องทำให้อยู่เฉยอย่างนี้ตายเร็ว แล้วท่านเดินได้ครับเผื่อท่านจะถอนหญ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยยังอยู่อายุยืนนะ นอนเฉยๆนี่นะโอ้โหงี้ อีกไม่กี่ทีไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้เข้าใจอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอย่างนี้ไง กำลังกายก็มาจากเนี่ยแต่กำลังใจทำให้เรามีกำลังใจใจต้องนิ่งๆนะ นี่เรานั่งสมาธิทำให้ใจมันนิ่งจะมีกำลัง พอนิ่งมากมันจะใสโอ้โหเป็นใจวิเศษเลยนี่กลับกันเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เคยฝึกสมาธิใจเขามันเศร้าหมอง เพราะใจมันชอบคิด และมนุษย์เองแปลกเนี่ยมนุษย์ที่ไม่ฝึกฝนใจเนี่ยมักจะชอบคิดในเรื่องไม่ดีเหมือนกันทั้งโลกเลย เรื่องดีๆไม่ค่อยคิด นะคือนั่นแหละมนุษย์ชอบ เพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองมีความสามารถพิเศษ กลุ้มได้ตลอดเวลา ใช่ไหมอยู่ดีก็กลุ้มใช่ไหม ลองคิดสักชั่วโมงนึงเป็นไงโอ้โหกลุ้มเยอะเลยอยู่ดีๆนี่นะ ไอ้ดีไม่ค่อยคิดหรอกไอ้เรื่องไม่ดีชอบคิดนะวนไปวนมาเนี่ยยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าเนี่ย ไอ้นี่ฆ่าตัวตายไม่ได้หรอกแรกๆก็คิดมันทุกข์แค่นี้พอคิด7 วันทุกข์เท่าห้องตายดีกว่า คือทำร้ายตัวเองอยู่ดีๆก็ไปเพิ่ม มนุษย์เองนี่คิดไม่เป็นจริงๆนะชอบคิดระแวงกังวล ไอ้ความระแวงนี่นะไม่ต้องเข้าคอร์สไม่ต้องจบจุฬาธรรมศาสตร์เชื่อไหมไอ้นี่เพิ่มเองไอ้เพิ่มตังค์ไม่เข้าคอร์สไอ้เพิ่มความกลุ้มมันไม่ต้องเข้าเลยเป็น นั่นแหละกังวลตลอดเวลาเนี่ยมันเศร้ายิ่งคิดยิ่งกังวล ยิ่งคิดก็ยิ่งหมดแรง เพราะฉะนั้นเองมนุษย์ต้องปรับปรุงความคิดมันคิดไม่เป็น นี่จะคิดไม่เป็นหรอกว่าใจมันเศร้าหมองใจเศร้าหมองนี่นะมันผลิตความคิดไม่ดีเท่านั้นนะ ไม่เคยมีความดีๆตอนที่มนุษย์ใจเศร้าหมองไม่เคยมีความคิดดีๆเลยเกิดขึ้น กับชีวิต ถ้าบอกให้เราเศร้าก็คิดไม่ดีมันก็พูดไม่ดีก็ทำไม่ดีแล้วจะไปเจอของดีในชีวิตยังไงเป็นไปไม่ได้ในเพ้อฝัน ก็ความคิดยังไม่ดีเลยเนี่ยมันเองจบแล้วชีวิต คิดแต่เรื่องล้มเหลวนี่นะก็เจอแต่เรื่องล้มเหลวนั่นแหละ มันสำคัญนะคือคิดอะไรก่อนใจมันเป็นธาตุสำเร็จคิดถึงสิ่งไหนสิ่งนั้นมาเนี่ยนี่มนุษย์ไม่เป็นชอบคิดแต่เรื่องเศร้าๆนั่นแหละเศร้าๆซึมๆยิ่งคิดก็ยิ่งทำร้ายตัวเอง น่ากลัวในเวลาเศร้าหมองทำร้ายตัวเองนะ แค่เซ็งก็เสียอนาคตแล้ว ในห้องนี้เคยเซ็งไหม เวลาเซ็งนี่ เซ็งทั้งวันได้งานไหม เซ็งเป็นปีนี่ได้งานไหม เห็นไหมวันหนึ่งก็โอ้โหเวลามันก็มี24 ชั่วโมงนะ นอนไป8 ชั่วโมง ภารกิจส่วนตัว8 ชั่วโมงไอ้เวลาสร้างหรือสร้างตัวพัฒนาตัวเองแค่8 ชั่วโมง บางคนเซ็งไป7 ชั่วโมงเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย ไม่มีเม็ดงานเกิดขึ้นแล้วไอ้ความสำเร็จจะมาได้ยังไงเม็ดงานไม่เกิดเลยมันเซ็งอย่างเดียว มีความรู้ไหมจบเหรียญทองด็อกเตอร์แต่มันเซ็งก็นอนอย่างเดียว เห็นไหมว่าเวลาเราเซ็งนี่นะ เวลานี่มันล้มเหลวไม่ได้เกิดประโยชน์เลย เซ็งไม่เป็นไรไอ้ซึมนี่เริ่มน่ากลัวแล้วซึมเศร้าเริ่มทำลาย ขุ่นมัวนี่ทำลายเหมือนเวลาโมโหนี่นะ เวลาพัฒนาเป็นความโมโหจากเซ็งเป็นโมโหนี่น่ากลัวแล้ว เวลาโมโหมาทำร้ายชีวิตเนี่ยพระเจ้าเลยโทษใดเสมอโทสะไม่มี อย่าให้โมโหนานนะอันตรายเพราะว่า เวลาโมโหมันจะทำลายอย่างเดียว ก็สังเกตเวลาคนโมโหเนี่ยเช่นพ่อบ้านแม่บ้านทะเลาะกันเนี่ย มันต้องทำลาย แม่บ้านเห็นนั้นไม่เจออะขว้างวิทยุก่อนเลยเจอวิทยุขว้าง พ่อบ้านอะขว้างทีวีกลับบ้างเอา ไอ้ตอนนั้นมันสะใจทั้งคู่คือพังเป็นพัง อะถูกไหม พังก็พังสุดท้ายพังจริงๆขว้างกันชั่วโมงนึงหมดไป100,000แล้วหายโมโหไปซื้อมาใหม่ อย่างนี้ไงอ้าวมันพังจริงๆทีนี้ถ้าเกิดไม่มีของทำยังไงของหมดแล้วทำไง ทำร้ายด้วยปากต่อ เราก็ตอนนี้เองเนี่ยเราจะพยายามไปใช้หาคำที่พูดง่ายๆคำที่สามารถยังออกไปจากปากแล้วมันตายคาปากเราได้ตอนนี้ จะใช้ตอนนี้ นะแรกๆตอนที่เราไม่โมโหนั่นแหละมีหางเสียงนะคุณคะคุณขา พอโมโหนี่หางหายไปเลย เหลือแต่ตัวแล้ว แล้วเสียงมันจะดังขึ้นไปเรื่อยๆเลยเนี่ย แล้วฝ่ายชายเวลาโมโหมีไหมแรกๆผมกำลังโมโหนะครับ คุณรู้หรือเปล่านี่ผมกำลังโมโหนี่เคยพูดอย่างนี้ไหมเวลาโมโห มันจะสั้นลงไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วพยายามใช้คำโบราณไปเรื่อยๆรัตนโกสินทร์ไม่ใช้แล้วไปใช้ยุคพ่อขุนดีกว่า มันจะย้อนยุคไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดังไปเรื่อยๆเลยเนี่ย อารมณ์มันให้อย่างเงี้ยอย่างนี้ไงมันทำร้ายอย่างเดียว ทีนี้เกิดไม่มีใครอยู่ทำยังไงเวลาโมโหก็ทำร้ายตัวเอง มีของก็ขว้างของเอาหัวโขกพื้นบ้างทุบกระจกเล่นบ้างแล้วบางหัวแล้วกระจกใครจะแตกก่อนใครเนี่ย มีแค่เวลาโมโหมันค่อยมาลูบโต๊ะมีไหมโมโหทีก็เช็ดโต๊ะทีเคยเจอไหม มีใครเวลาโมโหก็เอาผ้าเอามาถูพื้นเนี่ยเลยมีไหม ไม่มีเวลาโมโหก็ทำร้ายอย่างเดียวนี่ไงเพราะฉะนั้นเองนี่นะอันตรายไงบางทีสร้างสรรค์ชีวิตมาทั้งชีวิตโมโหวูบเดียวอนาคตเปลี่ยนเลย โมโหไปยิงเขาตายเท่านั้นตัวเองติดคุกตลอดชีวิตคนเราไม่ต้องโมโหนานชั่ววูบเดียวก็อนาคตก็หมดสิ้นแล้ว อ่ะน่ากลัวไง แต่เสียดายคนสมัยนี้มันคุมอารมณ์ไม่อยู่เพราะใจมันขุ่นมัวมันโมโหเก่งเนี่ยก็โมโหเนี่ยก็หงุดหงิดเพราะฉะนั้นเองเนี่ย มันทำร้ายตัวเอง และใจที่เศร้าหมองนี่เก็บความสุขไม่อยู่นะจริงๆความสุขสมัยนี้ก็หายากและนานๆมาเนี่ยยังหายเร็วอีกพูดได้ง่ายแต่สมัยนี้เองเนี่ยความสุขก็ไม่เคยเจอ แถมเก็บไม่เคยเป็นอีกต่างหากเพราะนั้นชีวิตก็อมทุกข์ไปเรื่อยๆสิเพราะใจที่เศร้าหมองมันชอบอมทุกข์แรกๆอมตอนนั้นจมอยู่ในความทุกข์เลย จนบางคนเนี่ยตอนวัยนักศึกษานั้นยังพอมีรอยยิ้มมาพอเข้าสู่วงจรชีวิตทำงานนั่นเองตั้งแต่มีครอบครัวนั่งไว้ทำงานรอยยิ้มหายไปจากชีวิตไปแล้วกล้ามเนื้อตายไปแล้วบนใบหน้า บางคนยิ้มไม่เป็นจริงๆนะกล้ามเนื้อตายเลยยิ้มไม่ได้แล้วในชีวิตนี้ไปดูเถอะบางคนนี่หน้าตายจริงๆเลย คือต้องเอามือไปค่อยๆยกหน่อย เพราะเขายิ้มไม่ได้แล้ว แสดงว่ากำลังใจมันหมดสิ้นแล้ว เมื่อกำลังใจจบแล้วความสำเร็จไม่ต้องไปถามหาไม่มาเด็ดขาด ไม่มีทางเลย เราไม่มีกำลังใจจะไปสร้างตัวได้ยังไงกำลังความรู้มันรอก่อน อย่าว่าแต่งานที่ยากๆเลยงานที่ง่ายสุดยังล้มเหลวเลยงานอะไรงานกินนี่ไง เราก็กินทุกวันนี่นะ เนี่ยแหละ เคยเป็นไม่กินไม่ลงเนี่ยเอาอาหารที่เชลชวนชิม นั่นแหละ เอามาให้กินแล้วนะกินไม่ลงเคยเป็นไหม เวลาเราเศร้ามากๆไงซึมมากๆนี่กินไม่ลงกระเพาะมันไม่ย่อย งานกินนี่ไม่ยากเลยยังกินไม่ลงเลยแสดงว่าเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จการกิน งานกินต้องใช้วุฒิไม่ใช่ด็อกเตอร์กินอร่อยกับป.4ต้องใช้วุฒิไหม ต้องมีวุฒิไหมเนี่ย มันขึ้นกับอารมณ์ดีไหมใจสบายไหมไอ้มาพอใจมันเศร้าเนี่ยงานง่ายๆกินยังไม่ได้เลย แล้วจะไปแก้ปัญหาครอบครัวแก้ปัญหาบริษัทมันใหญ่กว่านี้จะไปแก้ได้ยังไงไอ้ใจที่เศร้าหมองมันแพ้อย่างเดียวยิ่งแก้ยิ่งพัง อย่างนี้ยังไง เป็นงานดูหนังดูละครก็ได้ ดูคนโน้ตก็ได้เดี๋ยวมันก็โฟเนี่ยใครไปดูเข้าหัวเราะทั้งโรงมีเราเศร้าคนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดดูหนังโน้ตแล้วยังไม่หัวเราะแต่ว่าใจดวงนี้บอบช้ำมาก ไม่สามารถแอบสอบความสำเร็จได้ตลอดชีวิตแหละ ไม่เจออีกแล้ว อาจารย์เอกหาต้องการสำเร็จแล้วไม่ปรับปรุงใจจบ เรื่องใจเรื่องใหญ่ที่พระเจ้าอุตส่าห์เนี่ยมาว่าฝึกใจเป็นเรื่องใหญ่ต่อความสำเร็จ ถ้าใครไม่ฝึกเลยจบ ก็ลองดูชีวิตเองทำไมเราดูตอนนี้เป็นโอ้โหทำไมอมทุกข์ก็ดูใจเราสิ ใจแบบนี้มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นไปโทษใคร ไอ้การปรับปรุงใจต้องสำคัญเกิดเรื่องใหญ่ต้องมาปรับปรุงให้มันใสๆใสแล้วมันมีฤทธิ์อย่างที่ว่างเขามีฤทธิ์พระอาทิตย์แล้วเวลาใจเราใสๆเนี่ยนะ มันได้ปัญญาขั้นสูงสุดเลย ปัญญามันต้องมีสามระดับนะขั้นตอนกสุตตมยปัญญา จากการฟังเกิดจากการอ่าน นั่นแหละพอไหมไม่พอต้องมีขั้นสอง ขั้นสองก็จินตมยปัญญาเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งโลกเขาจะรู้อยู่แค่ขั้นสอง ขั้นสองเนี่ยก็คือเอาขั้นแรก มาทบไปทวนมา พิจารณาทบไปทวนมาก็จะรู้ลึกซึ้งกว่าเดิม กว้างขวางกว่า เนี่ยบางเรื่องเราอ่านซ้ำๆเนี่ยอ่านแล้วก็จะ รู้ลึกซึ้งเพิ่มขึ้น ความรู้ทางโลกมักจะอยู่แค่ขั้นสอง ขั้นสามไปไม่ถึง จึงควบคุมตัวเองไม่ได้บางคนถูกสอนให้เนี่ยมีปัญหาคิดเข้าไปคิดเข้าไป คิดไปคิดเนี่ยเส้นโลหิตแตกเลย บางช่วงมันต้องคิดหรอกและปัญญาขั้นสุดท้ายมันก็คือภาวนามยปัญญาจะมาตอน ปัญญาขั้นสูงสุดของมนุษย์จะมาตอนที่ใจมนุษย์ปลอดจากความคิด ถ้ายังมีความคิดปัญญาขั้นนี้ไม่เกิด ต้องไม่คิดจึงจะเกิดโอ้นี่ยากนี่มนุษย์เองหยุดคิดไม่เป็น ไอ้ที่หยุดไม่แปลว่าถูกหลอกว่าใช้หัวคิด เอาสมองคิดเนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ยแพ้พระพุทธเจ้าตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าบอกใจไม่ใช่สมอง สมองเป็นกาย อวัยวะ ใจนี่เป็นคน คนสั่ง นั่นแหละอาจจะพิสูจน์ให้ดูว่าสมองกับใจใครใหญ่กว่ากัน การเห็นภาพง่ายมากเลย เราก็เลยวิทยาศาสตร์เด็กๆพื้นฐานนะผู้เทศก็จบวิทยาศาสตร์นะจบวิทยาศาสตร์จุฬามา เราก็เรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานนี่เห็นภาพว่าอะไรแสงกระทบวัตถุซ้อนที่เขาเข้าตาเราจึงเกิดภาพจริงไหม ถามว่าเห็นทุกครั้งที่ดูไหม วันไหนใจลอยไม่เห็นภาพ เคยมีเพื่อนมาโบกมือหน้าเราเนี่ยโบกต่อตาต่อตานี่นะ ทำไมไม่เห็นมือ ก็โบกในกลางแจ้งเลยล่ะไม่ใช่โบกในที่มืดนะโบกกลางแจ้งเนี่ยไม่เห็นมือ เป็นไปได้ยังไงอยู่ต่อหน้าเนี่ยไม่เห็นได้ยังไงใจลอย พอใจลอยนี่กลายเป็นท่อนไม้ไปเลยไม่มีคนสั่งการสมองไม่รับรู้อะก็ไหนบอกเห็นไง เหมือนเวลาเพื่อนตะโกนข้างหูนี่นะทำไมไม่ได้ยิน ตะโกนดังนะ ใจลอยเคยเป็นไหม เห็นไหมหูนี่มันได้ยินอ้าวมันก็บอกได้ยินเพราะมีคลื่นเข้ามาสั่นสะเทือนเข้าไปในรูหู กระทบกระดูกสามชิ้น ได้ยิน ก็เพื่อนก็ตะโกนดังๆหูเขย่าใหญ่คลื่นมันสะเทือนตั้งนานเนี่ยนะ ทำไมไม่ได้ยินน่ะทำไมไม่ได้ยิน ใจลอย งั้นเขาบอกครับว่าใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัว และใจมีตำแหน่งเดียวเนี่ยอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องฝึกไว้ศูนย์กลางกายเพราะตำแหน่งนี้เองเนี่ยเป็นบ้านพักใจถาวร ถ้าไว้ตรงนี้ก็ตามนี่ถูกสวนนะมันพักเลยไม่ทำงาน เมื่อเราฝึกสมาธิกันมาแล้วเอ๊ะทำไมเราไม่คิด งงจริงๆปกติเองเนี่ย ไม่คิดนี่ทำยากมันมาคิดทั้งวันเลยนะขึ้นรถไม่ก็คิดมานี่ก็คิดไปไหนก็คิดเข้าน้ำก็คิดคิดตลอดเลย หยุดคิดไม่ได้มนุษย์ มีตำแหน่งเดียวถ้าเกิดเอาใจมาไว้ตรงนี้ได้จึงจะหยุด ตำแหน่งอื่นคิดตลอด อาจารย์เองถ้าเกิดเราฝึกสมาธิตรงนี้ได้แปลกดีเอแล้วไอ้ปัญญาขั้นสูงจะมาตอนนี้ วันนี้ฝึกนี่วิชาสุดยอดของมนุษย์นะ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเรื่องใหญ่ทีเดียว อาจารย์ดีใจแทนนะอุตส่าห์ขึ้นมาเจอเนี่ยวิชานี้สุดยอด นั่นแหละเราจะปัญญาขั้นสูงสุด ในกำลังมหาศาลด้วยยิ่งใจนิ่งนิ่งนิ่งในนิ่งเป็นเข้ากลางเป็นในพลังยิ่งเยอะไปเรื่อยๆไอ้ที่มันตกก็ว่ามันออกมันใจมันนิ่งเนี่ยมีกำลังไง แต่ใจมนุษย์มันนิ่งไม่เป็น เพราะมนุษย์เองพื้นฐานถ้าไม่ฝึกสมาธิจะไม่หยุดคิด แล้วมนุษย์กำลังตกเลยเพราะมนุษย์ชอบคิดเรื่องร้ายๆเป็นนิสัย ไม่ต้องสอน ชอบกังวล ในอดีตอนาคตนี่กังวลผ่านไปแล้วก็กังวลไม่มาก็ครอบกังวล มาเรื่องในอดีตผ่านมาตั้งหลายสิบปีแล้วบางคนนี่นะ เวลาย้อนไปคิดในอดีตก็ชอบไปคิดในเรื่องที่มันเศร้าๆอ่ะ ไอ้เรื่องที่ดีๆไม่คิดหรอกไอ้เรื่องที่เศร้าๆจะพยายามคิดอยู่เรื่อยๆใช่ไหม ช่องนี้ช่องเดียวมันก็เศร้านะ มนุษย์คิดไม่เป็นจริงๆไม่มาเรียนธรรมะนี่นะคิดไม่เป็น ยิ่งคิดยิ่งทำลายตัวเอง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใจสำคัญนะแต่ถ้าเกิดใจเราใสเนี่ยมันจะเริ่มมีความคิดดีๆเกิดขึ้น ถ้าใจเศร้าไม่เคยผลิตความคิดดี ถ้าเราไม่ฝึกสมาธิก็มักเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเองยิ่งอยู่นี่นะยิ่งทำร้ายตัวเองทำร้ายคนข้างเคียงทำร้ายหมดทั้งโลกเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะความสุขไม่เจอ เหมือนวิ่งหาเงาวิ่งไปเรื่อยๆไม่เคยเจอเลย ถ้าใจเรานิ่งเนี่ยจะอมสุข ยิ่งเข้ากลางจะอมไม่เยอะเรื่อยๆเลย นะถ้าใจเศร้าอมทุกข์นะ อันเลือกก่อน ต้องการสุขหรือทุกข์ถ้าต้องการความทุกข์นะพึงเศร้าต่อไปนะ ไม่ต้องเลิกให้ซึมเศร้าๆต่อไปไม่ต้องแก้ด้วย อย่างนี้ถ้าอยากจะมีความสุขโอเคแล้วจะมีความสำเร็จตามมาเนี่ยนะนี่เป็นไปได้